สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
กับเรื่องราวของการลูกหนังโต๊ะเล็กนะครับทั้งข่าวสารไฮไลท์แล้วก็สัมภาษณ์พิเศษครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับพรมงคล ศรีทรัพย์แสงนะครับหนึ่งในนักเตะฟอร์มจัดจ้านของสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับสำหรับพรมงคลนะครับถือว่าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ใน2ฤดูกาลหลังที่มีพัฒนาการฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นนะครับเคยติดทีมชาติไทยชุดกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนด้วยแล้วก็คว้าแชมป์เมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้เขายังคงเป็นผู้เล่นตัวหลักของการท่าเรือเมื่อฤดูกาล 2014 ด้วย ถัดมาในปี 2015 ครับปีนี้อาจจะไม่ค่อยเปรี้ยงป้างเท่าไหร่สำหรับฟอร์มนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับการเล่นให้กับการท่าเรือในผู้เล่นตัวหลักชุดแรกครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับเขานะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับฟอร์มที่ผ่านมา
ก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีครับเพราะ เรามองถึง จุดข้อด้อยของทีมปีที่แล้วว่าชุดนักเตะชุด2ยังเล่นกันไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นชุดแรกที่เล่นในแท็กติกของโค้ชที่ทำในแท็กติกที่โค้ชวางไว้ได้ดี ก็ พอมาชุดนี้พี่โดมเขา เอาผู้เล่นที่มีประสบการณ์อย่างพี่เบียร์พี่บัว เข้ามา ก็เขาช่วยให้ปรับสมดุลในทีม ระหว่างชุดแรกกับชุด2มันไม่ได้แตกต่างกัน
Words in my mouth. Someone told me to say.
ก็ รู้สึกว่าตัวเองเริ่มพัฒนาไปในทางที่ดี ก็อย่างได้โอกาสจากโค้ชมากขึ้น มีโอกาสสัมผัสเกมใหญ่ๆมากขึ้น ก็เหมือนว่าเรา เหมือนเรา สามารถพัฒนาตัวเอง ขึ้นเรื่อยๆครับจากชุดที่2คือ ผมเป็นเด็กใหม่ครับไม่เคยสัมผัสเกมระดับสโมสรอะไรเงี้ยเล่นระดับมหาลัยอย่างเดียว พอมา พี่ดมเขาให้โอกาส จากที่ ปีนั้น ผู้เล่นหลักๆเขาย้ายออกไป ทีนี้ก็เหลือแต่พี่แบงค์วลินที่เป็นตัวหลัก ก็พยายามซ้อมกันแล้วได้แท็กติกจากโค้ช จากพี่ๆที่เขาคอยสอนอะไรเงี้ยครับ ก็เอามาปรับปรุงใช้กับตัวเองแล้วก็ฝึกฝนให้มากขึ้นมันก็ ลองไปเล่นกับพี่ดูอะไรเงี้ยครับมันก็ไปในทางที่ดีครับ เล่นไปด้วยคุยกันไปด้วยครับมันก็ไปในทางที่ดีครับ
Watch them all disappear. I've spilled my blood.
พอใจกับฟอร์มตัวเอง ก็พอใจครับเพราะ เหมือนว่าผมขึ้นเร็วอ่ะ ขึ้นเร็วคือไม่เคยผ่านสโมสรใหญ่มา ไม่เคยเล่นอะไรเลยเล่นระดับมหาลัยแล้วมาอยู่สโมสรที่มันพูดถึงว่ามันเป็นตำนานของวงการกีฬาบ้านเราครับ มันก็ พอใจครับ ถ้า เทียบเวลา2 ปี 3 ปีที่ขึ้นมาเล่นอะไรเงี้ยพอใจกับฟอร์มมาก ประทับใจครับ ก็ ผมจริงๆผมประทับใจทุกเกมครับที่ทีมชนะ เกมที่เราชนะเนี่ยทุกแมตช์อะเราเหมือนว่าเราชนะไปด้วยกัน เกมทุกเกมที่เราชนะมันเหมือนว่ามันสุดยอดทุกเกมครับ ก็คือมันเคยผ่านช่วงที่มัน เลวร้ายมากครับเคยผ่าน ช่วงเวลาที่มันแย่แย่ที่สุดที่แบบมันหาช่วงเวลาที่มันแย่กว่านี้ไม่ได้แล้วเคยผ่านมาด้วยกันแล้ว ถึงวันที่เราประสบความสำเร็จเราก็ยังอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็ได้แบบแท็กติกได้มุมมองอะไรจากพี่ๆเขาเยอะครับ รู้สึกว่า อยากมีสักวันหนึ่งที่เรา ไป โค่นชลบุรีได้ผมอยากมีโมเมนต์นั้นครับ เพราะทุกๆปี ที่เรา เตรียมทีมกันเป้าหมายคือเราต้องเบียดกับเขา แล้ว เราก็ทำไม่ได้ ก็โมเมนต์วันนั้นคือว่า มันหลายๆอย่างครับ ทุกเกมนั้นอ่ะมัน เราไม่ได้หวังว่าเราต้องชนะ คือเราหวังแค่ว่าเรามีแต้ม ถือว่าถ้าเรามีแต้มคือว่าเราประสบความสำเร็จ เพราะตัวผู้เล่นเราก็เป็นรองเขาเพราะชลบุรีเขา ผู้เล่นเนี่ย เป็นผู้เล่นหน้าเดิมๆทั้งนั้นเลย แล้วอีกอย่างคือผู้เล่นเขา เล่นด้วยกันมานานแล้วของเราเนี่ย ก็มีการถ่ายโอนผู้เล่นเอาผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาด้วย ความเข้าใจมันยังไม่เท่ากับชลบุรีที่เขารวมตัวกันมานาน แต่ วันนั้นก็ เกมมันก็อย่างเงี้ยพี่ฟุตบอลอ่ะมันถ้าเราทำเขาไม่ได้เราก็โดนเขาโดนทำครับ ฟอร์มแบบนี้ ก็มีคนพูดหลายคนนะครับอย่างพี่พาด เขาก็ คอยให้กำลังใจครับเขาก็บอกว่า ฝีเท้าอย่างผมเนี่ย มันน่าขึ้นไปโลดแล่นในระดับทีมชาติได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ในเมื่อมันยังไม่มีโอกาสครับ ผมก็ยังไม่อยากตั้งความหวังไว้มากก็อยากทำหน้าที่กับ ท่าเรือให้ดีที่สุดครับปัจจัยก็คือ ผู้เล่นทุกคนนะครับ ผู้เล่นทุกคนรวมกับแท็กติกของโค้ชอะไรเงี้ยถ้าเรารวมใจกันเป็นหนึ่งได้ผมว่ามันไม่มีอะไรที่มันยากเกินไป
Take over from you. Sold on my dreams. Watch.
ก็รู้สึก มัน ไม่เหมือนปีที่แล้วคือว่ามันมีความสุขเวลาเล่นในบ้านตัวเอง อย่างน้อยๆแฟนคลับเรา มีที่ตั้งเป็นของตัวเอง มีคนมาเชียร์เราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เวลาเรา ชนะในบ้านอะไรเงี้ยมันความรู้สึกมันไม่เหมือนเราไปยืม สนามคนอื่นใช้เป้าหมายก็ ขอให้ สักปีหนึ่งต้องขอให้ท่าเรือมีเป็นแชมป์ครับ แล้วก็ไป AFC ครับ
Wake me when it's over, take over. I wanna take over from you.
ครับก็ฝาก แฟนๆ ฟุตซอลการท่าเรือครับ ถ้าโปรแกรมไม่ตรงกับบอลใหญ่ ก็ขอให้ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจพวกเราครับพวกเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็ สร้างความสุขให้แฟนบอลท่าเรือทุกคนครับ
และในช่วงแรกนะครับของฟุตซอลดีในสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาตามข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
กลับมาช่วงที่ 2 ของฟุตซอลแอดดิกนะครับช่วงนี้มาติดตามข่าวสารในวงการฟุตซอลไทยรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาไปดูข่าวการประกาศรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเลกแรกนะครับเมื่อเวลา 14 นาฬิกาของที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาณห้องประชุมชั้น 8 การกีฬาเบสไทยได้มีการประชุมของคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกเพื่อหารางวัลยอดเยี่ยมประจำเลกแรกโดยมีปราชญ์ชัยคำรองประธานฝ่ายจัดการแข่งขันเป็นประธานในการประชุม สำหรับรางวัลที่ประกาศสำหรับเลกแรกมีสโมสรสัมฤทธิ์ผลหัวหน้าผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมและนักฟุตซอลยอดเยี่ยมประจำเลก สำหรับรางวัลสโมสรสัมฤทธิ์ผลตกเป็นของนครราชสีมาวีวันที่มีค่าเฉลี่ยสูงที่สุดถึง 85% จากการจัดการสนามและมียอดแฟนบอลที่สูงเป็นอันดับ 2ขณะที่รางวัลหัวหน้าผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมตกเป็นของสุรพงษ์พายุวงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนจากทีมสมุทรสาครฟุตซอลคลับและรางวัลนักฟุตซอลยอดเยี่ยมตกเป็นของเลิศชายอิสราสวิภากรจากสโมสรชลบุรีบลูเวฟโดยรางวัลทั้งหมดจะไปมอบกันหลังจากจบฤดูกาล 2015 นี้ทางด้านป่าชัยคำรองประธานฝ่ายจัดการแข่งขันได้กล่าวว่าการแข่งขันไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้พัฒนาขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนเป็นอย่างมากและอยากให้สโมสรในเรื่องของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการต่อยอดสู่ความเป็นเลิศ ความเคลื่อนไหวของสโมสรชลบุรีบลูเวฟแชมป์เก่าและจ่าฝูงของศึกไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกโดยหลังจากที่ต้องเสียสุภบุตรเถื่อนกลางจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดและต้องพักอย่างน้อย1เดือนส่งผลกระทบกับการเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรเอเชียที่จะถูกจัดขึ้นณประเทศอิหร่านในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ล่าสุดก่อนการแข่งขันไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกระหว่างทีมฉลามชลพบกับนครราชสีมาวีวันได้มีการเปิดตัวราฟาเอลยูโกะยามาดะนักเตะป้ายแดงของสโมสรชลบุรีบลูเวฟอดีตดาวซัลโวเอฟลีกและทีมชาติญี่ปุ่นเข้ามาร่วมทีมด้วยสัญญาจนจบฤดูกาลนี้โดยราฟาเอลยูโกะธรรมดะจะสวมเสื้อหมายเลข 11 ลงล่าตะข่ายกับชลบุรีบลูเวฟในการแข่งขันไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกและในศึกฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย 2015 ทางด้านของราฟาเอลยามาดะได้เปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ชมเกมระหว่างชลบุรีบลูเวฟกับนครราชสีมาวีวันแล้วเห็นว่าลีกฟุตซอลไทยเล่นกันได้อย่างหนักหน่วงและมีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีแต่ตนเองจะพยายามยิงประตูให้ได้เยอะที่สุดที่จะช่วยพาชลบุรีบลูเวฟคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ให้ได้และเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางไปแข่งขันและล่าแชมป์สโมสรเอเชียอีกหนึ่งรายการ นนทบุรีต้นหลังสรรที่พยายามเร่งทำผลงานให้ดีขึ้นและเพิ่งเก็บ 6 คะแนนจาก 2 เกมหลังสุดได้เตรียมเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะต่างชาติอย่างอาลีดิออฟผู้เล่นผิวสีชาวกินี โดยรังสรรค์กิยปันได้กล่าวถึงการเสริมทัพด้วยนักเตะต่างชาติว่าต้องการความแข็งแกร่งของนักเตะรายนี้เข้ามาผสมผสานกับผู้เล่นดาวรุ่งของทีมเพื่อให้นนทบุรีรอดพ้นจากการตกชั้นรังสรรค์เกียรปันได้กล่าวต่อว่าเวลานี้ลูกทีมทำผลงานได้เป็นที่น่าพอใจอย่างมากและเชื่อว่าหลังจากที่เริ่มมีความมั่นใจการเล่นหลังจากนี้จะทำได้ดีขึ้นอีกทั้งนักเตะหน้าใหม่ที่เข้ามาเสริมทีมโดยเฉพาะในรายของวิวัฒน์ศรียานงท์กัปตันทีมคนใหม่ที่มีทั้งความเก๋าและประสบการณ์ช่วยทีมได้เป็นอย่างมากนะครับที่เอาชนะแคท FC 8-6 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาดังนั้นเป้าหมายเวลานี้ไม่ใช่แค่พาทีมหนีตกชั้นเท่านั้นแต่ยังสามารถหวังไปถึงตำแหน่งเลขตัวเดียวได้ซึ่งต้องขอขอบคุณนักเตะทุกคนที่ร่วมกันสู้และในช่วงเลกที่ 2 นี้ทีมก็จะมีนักเตะใหม่อย่างอาลีดีออฟเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งและจะใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ในการเคลียร์เอกสารเพื่อให้ลงสนามช่วยทีมได้ กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตสำหรับสโมสรศรีปทุมศรีสะเกษเมื่อทาเดลี่ศูนย์หน้าชาวบราซิลที่ก่อนหน้านี้ได้ลงเล่นให้กับทีมในการแข่งขันไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกและยิงประตูไปแล้วได้ตัดสินใจเซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรสมุทรสงคราม BTU ในศึกยามาฮ่าลีกวันและเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย ทางด้านของโค้ชเอกเศรษฐกรชัยชื่นเต่าหน้าซาฟโค้ชได้กล่าวว่าตอนนี้กำลังตามหาตัวของทาเดลี่เพื่อเข้ามาเจรจาถึงเรื่องที่เกิดขึ้นโดยจากการไปของนักเตะรายนี้ทุกคนในสโมสรไม่มีใครรู้เรื่องมาก่อนและก็เซ็นสัญญากับสมุทรสงครามทั้งที่ยังมีสัญญาค้างอยู่กับสโมสรศรีปทุมศรีสะเกษ ซึ่งตนเองได้ให้คนที่รู้จักพยายามตามหาตัวเพื่อเข้ามาเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นและยังไม่มีการพูดคุยกับสโมสรสมุทรสงคราม BTU ต้นสังกัดใหม่ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดและตนเองขอยืนยันว่าจะไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ออกไปอย่างเด็ดขาดและต้องการจะเคลียร์กับเอเย่นต์ของนักเตะรวมถึงตัวนักเตะด้วยว่ามีเหตุผลอะไรจึงต้องทำแบบนี้เนื่องจากศรีปทุมศรีสะเกษเป็นผู้เสียหาย ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของการประชุมประจำเลกแรกของสมาชิกในไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกเมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาณโรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟฟรินที่มีการประชุมของสโมสรฟุตซอลในไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกประจำการแข่งขันเลกแรกโดยมีวิทูลนิรันตรายประธานการจัดการแข่งขันดร.ราเชลได้ผลธัญญาผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยการกีฬาประเทศไทยเป็นประธานในการประชุมร่วมด้วยตัวแทนจากทั้ง 14 สโมสรที่เข้ามาในครั้งนี้ประเด็นสำคัญของการประชุมคือเรื่องของการหาตัวแทนฟุตซอลไทยที่จะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนครั้งที่ 2 ที่จะถูกจัดขึ้นณประเทศไทยในระหว่างวันที่ 26-31 กันยายนโดยที่ประชุมได้มีมติตรงกันว่าจะใช้ตำแหน่งแชมป์ฟุตซอล FA คัพ 2014 เป็นตัวแทนเข้าร่วมเนื่องจากแชมป์ฟุตซอล FA คัพกับแชมป์ฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกเป็นทีมเดียวกันเมื่อฤดูกาลก่อนคือชลบุรีบลูเวฟสิทธิ์จึงตกเป็นของการท่าเรือแห่งประเทศไทยรองแชมป์ไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกได้รับแทนและจะยึดเป็นระเบียบต่อไปในฤดูกาลหน้านอกจากนี้ยังมีเรื่องของการตกชั้นในฤดูกาลหน้าที่ยังคงยึดหลักเดิมคือตกชั้น 4 ทีมเลื่อนชั้น 2 ทีมแต่จะมีการพิจารณาเพิ่มเติมในส่วนของความพร้อมของทีมหากทีมที่ตกชั้นมีคะแนนอยู่อันดับต่ำกว่าไอทีมที่มีความพร้อมในเรื่องของสนามแข่งขันที่ดีกว่าก็ใช้เกณฑ์ความพร้อมของสนามแข่งขันมาก่อนคะแนนการแข่งขันเพื่อให้มีมาตรฐานของสโมสรและมาตรฐานของฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกที่สูงขึ้นต่อไป และเป็นข่าวคราวที่เอามาฝากกันในรอบสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้าก็ไปตามไฮไลท์การแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
กลับมาช่วงสุดท้ายนะครับของฟุตซอลแอดดิกในสัปดาห์นี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับไฮไลท์ของการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา คู่แรกนะครับที่สนามสมุทรสาครวุฒิชัยครับสมุทรสาครฟุตซอลคลับพบกับแบงคอก FC อันดับ 3 กับอันดับ 4 นะครับโคจรมาพบกัน เกมนัดสุดท้ายเลกแรกนี่เป็นแบงคอก FC ครับถล่มชนะสมุทรสาครไป 5-1 นะครับ เกมนี้แบงคอก FC ก็ประเดิมใช้ ปิยพันธ์รัตนะเกมแรกด้วยนะครับออกสตาร์ทมาจังหวะนี้ครับภูดิตดึงหลบมาครับแล้วก็ปาดเข้ามาจังหวะนี้รัฐพลลุ้นเหลืองครับซัดเข้าไป1-0ครับ3 นาทีเท่านั้นครับ ต้องชมภูดิตด้วยแต่ว่าครึ่งหลังครับลูกยิงไกลจังหวะนี้แล้วมาฉลับ และที่คุณพงษ์หิรันนะครับ1-1และดูจังหวะนี้ครับยิงไปติดโดนตัดได้นะครับแต่ว่าสมุทรสาครจ่ายกันพลาดเองครับและปัญญาอรัญพงษ์นาถซัดจังหวะนี้นอกกรอบเขตโทษครับเสียบสามเหลี่ยม2-1ครับโอ้โหนาที29เลย เกือบผ่านครึ่งทางของครึ่งหลังนะครับช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มครับ จบเกมนะครับประตูของปัญญาอรัญภูวนาถทำให้แบงคอก FC เก็บอีก3คะแนนครับขยับขึ้นไป เกมคู่ที่2นะครับที่สนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุวรรณภูมิศูนย์หันตราครับเจ้าถิ่น อยุธยาซิตี้นะครับพบกับศรีปทุมศรีสะเกษครับ เกมนี้ศรีปทุมขาดทั้งบรรหารขันติชัยกระจรนะครับแล้วก็ทาเดลี่ด้วยทาเดลี่นี่หายไปเลยครับไปเซ็นสัญญากับ สมุทรสงครามนะครับขณะที่อยุธยาเองครับก็พยายามเร่งเกมจังหวะนี้ยิงเข้ามาอัดแล้วโดนโรโมโดเข้าประตูครับแต่ว่า ผู้ตัดสินเหมือนจะไม่ให้นะครับจังหวะนี้ครับ ไม่ได้นะครับ แต่ต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนครับมีตะข่ายขาดด้วยครับ ดูนะครับลูก kick in จากริมเส้นครับเปิดเข้ามา half volley จังหวะนี้บอลเด้งไปชนคานแล้วมาโดนโรมูโอโดครับ อ๋อไม่เข้าเนี่ยครับไปเข้าด้านหลังตาข่ายครับ ทะลุเข้ามายัง 0-0 นะครับแต่ดูจังหวะนี้ครับลุยขึ้นมาแล้วยิงฉลับโอ้โห ได้ประตูขึ้นนำครับ1-0ครับณัฐพลจันหอมหวนนะครับ นาที 13 ไปฉลับเพชรผสมศรีครับ ครึ่งแรก 1-0 ครึ่งหลังครับโดนฟรีคิกจังหวะนี้ครับและเป็นณัฐวัฒน์ลักษณะโตครับซัดเข้าไป2-0ครับนาที 24 เท่านั้นไม่พอครับมาดูประตูที่3นะครับนวพลแสนสุมาครับแปลลอดขาปวินแซ่หลกเข้าไปนะครับ 3-0 ครับ แล้วก็จบเกมนะครับอยุธยาซิตี้ครับเปิดบ้านชนะศรีปทุมศรีสะเกษ 3-0 เก็บ3คะแนนเพิ่มครับ คู่ต่อมานะครับที่บูเวฟอารีนาครับเจ้าถิ่นชลบุรีบูเวฟพบกับนครราชสีมาวีวันครับ เกมนี้ก็กลับมาเจอถิ่นเก่าแล้วก็น้องๆเพื่อนร่วมทีมเก่าครับสำหรับอนุชามั่นเจริญเฮดโค้ชของ นครราชสีมาวีวันนะครับ ขณะที่ชลบุรีบลูเวฟก่อนเกมก็เปิดตัวราฟาเอลยามาดะด้วยนักเตะศูนย์หน้าคนใหม่ครับออกสตาร์ทมานะครับบลูเวฟก็พยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่เลยครับแต่ว่าโดนจังหวะสวนกลับของนครราชสีมาวีวันนะครับจังหวะนี้ครับ เปิด มาแล้วก็ได้โอกาสแปรครับเป็นอนุพงศ์ฤทธาพรหมครับ แปรสวน คราวุธหันคำพาเข้าไปนะครับนำ 1-0 ครับนครราชสีมาวีวัน แต่ว่าหลังจากนั้นก็มาเป็นหนังม้วนเดียวของบูเวฟเลยครับซาปาหลุดเข้ามายิงจังหวะนี้อ้าวแล้วพิรพัฒน์ปาดเข้ามาครับเป็นเลิศชายครับที่ แปรเข้าไปครับ ตีเสมอเป็น1-1 และดูครับจังหวะนี้โอ้โหโดนตัดมาได้ครับเลิศชายตัดมาแล้ว มีเวลากระชากมาครับแล้วปาดเป็นซาปาครับแปรประตูที่2ครับให้บลูเวฟพลิกขึ้นนำ2-1 และนี่ครับยิงไปไม่ได้โดนสวนเลยครับจิ้มมาจังหวะนี้แตะลงมาได้พิรพัฒน์มีตัวเลือกโยกแล้วก็เอาจนได้ครับ3-1ครับพิรพัฒน์แก้ววิไล เปิดเข้ามาอีกทีครับแล้วก็ปาดเข้ามาแปลง่ายๆครับเกียรติยศแชล่มเขตจังหวะนี้ ครึ่งหลังบูเวฟยังบุกต่อเนื่องครับอภิวัฒน์แจ่มเจริญไหลมาแล้วณัฐวุฒิหมัดยะลานครับซัดเข้าไปโล่งๆ5-1ไปแล้วครับ ดูจังหวะนี้พิรพัฒน์จ่ายมาอภิวัฒน์ดึงแล้วก็ยิงครับโอ้โหกำลังฟอร์มดีเลยครับอภิวัฒน์แจ่มเจริญ ซัดจังหวะนี้เด็ดขาดจริงครับแล้วดูจังหวะนี้ครับเก็บตกได้อภิวัฒน์ยิงยัดเข้าไปครับ2ประตูติดต่อกันครับอภิวัฒน์แจ่มเจริญครับนครราชสีมายังต้องใช้เวลาปรับปรุงอยู่เยอะเลยครับเพราะว่านักเตะออกไปนี่ ทั้งหมดเกือบทั้งทีมเลยครับแล้วก็มาได้ประตูครับสำหรับบูเวฟปิดท้ายนะครับประตูที่8ครับณัฐวุฒิศรีหลังไพโรจน์จบเกมนะครับชลบุรีบูเวฟชนะนครราชสีมาวีวัน8-1ปิดท้ายกันที่ สนามธุรกิจบัณฑิตนะครับเจ้าถิ่นเกมนี้ครับเป็นแคท FC พบกับนนทบุรีต้นรังสรรค์ครับ นัดสุดท้ายของเลกแรกนี่เป็นนนทบุรีนะครับชนะ 5-4 ก็ที่สนามแห่งนี้แหละครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งในนัดแรกของเลกที่ 2 แฟนบอลก็ยังคึกคักนะครับแล้วก็ตามมาเชียร์ นนทบุรีมีนักเตะใหม่หลายคนเลยทีเดียวครับทั้งที่ออกไปแล้วแล้วก็เข้ามาใหม่นี่เสริมกันเยอะเหมือนกับแคทนี่แหละครับที่ดึงนักเตะเข้ามาครับ ประภาสอยู่สำราญนะครับที่เข้ามาใหม่ นัดตุ่มแก้วพวกนี้ครับเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ครับอภิชัยผู้สวัสดิ์8 นาทีเท่านั้นครับ แต่ว่าหลังจากนั้นครับเกมสนุกเลยครับนนทบุรีมาได้ประตูตีเสมอเป็น 1-1 นะครับ จากจักรินต้นเนียมครับ สูสีจริงครับแล้วจังหวะนี้ครับแคทมาได้ประตูที่2นะครับ ประภาสจิ้มมาแล้วก็เป็นทางด้านของวรพจน์พุทธไทยสงฆ์ครับนาที 16นำอีกครั้ง 2-1 ครับนนทบุรีไม่ยอมครับดูจังหวะนี้เปิดเข้ามาแล้วเขี่ยบอลเปลี่ยนทิศครับ สกิดเข้าไปนะครับธนาทิพย์แสงสัง ฉกมาได้อีกครั้งหนึ่งครับหลุดเข้ามาธนพลมณีเพชรเปิดเข้ามาแล้วเป็นทางด้านของนักเตะใหม่ครับ อย่างวิวัฒน์ศรียานงค์นะครับแปเข้าไปที่เสา2ครับ นำ 3-2 ครับพลิกนำ แล้วดูจังหวะนี้ครับดึงมาจ่ายออกมาครับธนพลมณีเพชรครับแปยัดเลยครับโอ้โห4-2ครับครึ่งแรกครึ่งหลังมาได้ประตูเพิ่มอีกครับจักรินต้นเนียมนะครับแปเข้าไปจังหวะนี้ 5-2 แล้วครับ แคทไม่ยอมอ้าวแต่ว่าจ่ายจังหวะนี้พลาดครับดูธนพลครับหนีมาได้คลึงหลบแล้วก็แปเข้าไปครับแฮตทริกเลยครับ โอ้โห6-2ครับ เรายิงแค่2ลูกนะครับยังไม่แฮตทริกครับ เกมมาสนุกต่อเนื่องครับ นนทบุรีไปเหม่อครับแล้วโดนแคทเนี่ยวิ่งมาเบียดจังหวะนี้ครับแล้วก็แปยัดเข้าไปนะครับ ไล่ขึ้นมาครับ3-6นะครับ อามิตรพนารักษ์ครับ นักเตะใหม่เหมือนกัน ดูครับนนทบุรีไปเล่นกันเองแล้วพลาดครับประภาสอยู่สำราญซัดเลยครับโอ้โห 4-6 ครับไล่ขึ้นมา และประตูที่5ก็มาแบบทันควันเลยครับจังหวะนี้ครับ นัดตุ่มแก้วแล้วก็เป็นทรงกิจศูนย์ตินะครับโอ้โห ซัดเต็มข้อจังหวะนี้ครับ นนทบุรีครับมาได้ประตูนำอีกครั้งหนึ่งครับ2ประตูติดติดกันเลยนะครับจังหวะนี้ครับ เป็นทางด้านของธนาทิพย์แสงสังและธนพลมณีเพชรนะครับอย่างไรก็ตามครับจังหวะนี้มาเหลือ4คนนะครับนรินทร์วงแก้ว โดนใบแดงครับนี่นักเตะใหม่เหมือนกันครับนรินทร์วงแก้วย้ายมาจากอยุธยาแต่ว่าอภิชัยผู้สวัสดิ์ครับก็มาโดนใบแดงเหมือนกันครับท้ายเกม เหลือฝั่งละ4คนครับช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มนะครับจบเกมครับ เป็นทางด้านของนนทบุรีครับบุกมาชนะแคท8-6ครับ ผลการแข่งขันคู่อื่นๆนะครับราชนาวีชนะสุราษฎร์ธานี4-3ครับการท่าเรือชนะสมุทรปราการ4-0ภูเก็ตยูไนเต็ดนะครับชนะม.ภาคขอนแก่น6-4ครับตารางคะแนนนะครับเป็นทางด้านของชลบุรีบลูเวฟครับ14นัด40คะแนนนะครับราชนาวี14นัด30คะแนนแบงคอก FC ครับ14นัด27คะแนนภูเก็ตยูไนเต็ด14นัด26คะแนนครับการท่าเรือเบสไทย14นัด23คะแนนสมุทรสาครนะครับ14นัด23คะแนนครับนครราชสีมา V1 14นัด21คะแนนนะครับศรีปทุมศรีสะเกษ14นัด19คะแนนเท่ากับอยุธยาซิตี้มภาคขอนแก่นครับ14นัด14คะแนนเท่ากับสมุทรปราการนะครับนนทบุรีครับ14นัด10คะแนนสุราษฎร์ธานี14นัด8คะแนนแล้วก็แคท FC 14นัด5คะแนนครับ และเป็นทั้งหมดนะครับของ Futsal Addict ในสัปดาห์นี้ที่เอามาฝากกันครับทั้งไฮไลท์ข่าวสารและก็สัมภาษณ์พิเศษนะครับติดตามกันได้ทุกๆสัปดาห์ครับแต่ว่าสำหรับแฟนฟุตซอลที่อยากติดตามข่าวสารในรอบสัปดาห์นะครับก็เข้าไปกดไลค์กันที่เพจของ Futsal Addict กันได้ครับเพื่อรับรู้ข่าวสารของวงการลูกหนังโต๊ะเล็กตลอดทั้งสัปดาห์เลยครับวันนี้ผมกฤษณะพยุงนะครับและทีมงานทุกๆคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
Oh my God! I have the remedy for love. I struck the glass, it broke the bones inside my fist, but I'm okay. I cannot change, I cannot change, you never change. I never would expect to break this with the end. Something so profound, something you won't expect. Take this scripture like a picture, wear it around your neck. The sky it opens up, don't get swallowed by the flame.